แค่เราสื่อสารกับตัวเอง แค่เรารู้สึกกับชีวิตของเรา แค่เรายิ้ม และเปล่งประกายแห่งความเป็นมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความ ความรักและความศรัทธาในชีวิต มันก็เป็นจุดเริ่มต้น ของการ ของการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ ที่มีอยู่ในตัวเรา ค้นพบพลังอำนาจ อันลึกลับของจิตใต้สำนึก และเชื่อมโยงกับ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ด้วยการค้นพบศักยภาพของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ในกระบวนการของการวาร์ปโค้ดจูนจิต เปิดตาที่สามที่เราเรียกว่าการ เปิดสวิตช์ Third Eye ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด จึงเป็นการเปิดเผยความลับของจักรวาล ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เป็นช่วงที่จักรวาลกำลังเปิดรหัส เข้าไปสู่ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในตัวมนุษย์ทุกคน เป็นการเปิดรหัส ดี เอ็น เอ เปิดรหัสของอานุภาพของฮิกโบซอน อานุภาพของพระเจ้า ที่มันกำลัง ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ใน เลือดเนื้อและดวงวิญญาณของพวกเราทุกคน ดังนั้น พวกเราที่พร้อม ที่จะมาเข้าสู่ กระบวนการของการวาร์ปโค้ดของการโค้ดจูนจิตแบบเปิดสวิตช์ Third Eye หรือตาที่สามกับผมที่ The Master Code Academy ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้ พวกเรามีนัดกับผม มีเพียงสามท่านเท่านั้น ที่จะเชื่อมกระบวนการนี้ได้ ในวันเวลาดังกล่าวคือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เป็นการตั้งรหัสความสำเร็จเป็นการตั้งรหัสของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกเป็นการเชื่อมโยงพลังงานของ ของความเป็นสุดยอดมนุษย์เพื่อจะใช้กฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ให้เข้มข้น และ และมีประสิทธิภาพที่สุดเป็นการดึงดูดความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการสร้าง ประสบการณ์และความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการหยั่งรู้ในตัวเองเป็นการจูนกับความมหัศจรรย์ของชีวิตผ่าน Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกผ่านการสั่นสะเทือน ตาที่สามหรือ Third Eye กระตุ้นการตอบสนองของ ดี เอ็น เอ หรือยีน หรืออะตอมในร่างกายของเราจนเกิดปฏิกิริยาที่มัน มันว่ามันสู้ซ่ามันวูบวาบมันซาบซ่านมันปิ๊งแวบ มันเกิด enlightenment หรือเกิดการตื่นรู้อย่างชัดเจนที่สุดและแน่นอนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เป็นช่วงที่ Stargate หรือมิติของจักรวาลเปิด ดังนั้นพวกเราที่พร้อม ที่จะมาโค้ชกับผมแบบส่วนตัว one by one เพื่อค้นพบ ประสบการณ์ที่ทำให้คุณสามารถ ได้รับ กุญแจ หรือจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือตะเกียงวิเศษ ที่ทำให้เราสามารถเสกและเนรมิตชีวิตได้ตามปรารถนา นี่คือการค้นพบจินนี่หรือยักษ์ในตะเกียงวิเศษที่พวกเราทุกคน จะสามารถ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตได้ กับประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ พวกเรามีนัดกับผมนะครับ ขอให้ติดต่อและแจ้งความจำนงมาที่ The Master Coach Academy ในวันเวลาดังกล่าว แล้วเราจะพบกับสุดยอดประสบการณ์ที่สั่นสะเทือนอานุภาพของ ความสำเร็จ และเข้าถึงความเป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่สามารถเสกหรือเนรมิต ชีวิตและความสำเร็จได้ตามใจที่เราปรารถนา และนี่คือสุดยอดของการวาร์ปโค้ด Speed Third Eye ตาที่สามที่เราทุกคน จะได้รับ สุดยอดประสบการณ์นี้ ด้วยตัวเอง